สวัสดีจ้าท่านมุยม้ยสมขาเอฟีทุกท่านนะจา๊ะวันนี้มาเลาะโถงยามแรงค่ะบรรยากาศท้องทุ่งเสียงกบเขียดลองแอบแอบแอบลองแอบแอบตะเวนจะตกดินละมาถ่ายอบรรยากาศยนมแรงค่ะเบิง์นะคะ ทั้งนั้นคือตังเขาคือพรมผลสิตกทางน่ะตังเขาผลทํำท่าจะตกบ่ทางนะคือเป็นมือม่อเมือม่อมอมเค็มแบบนั้นทงนี้บบงามปันใดบอกคือทงทางนั้นทงทางนั้นงามงามดองนี้อบงามบ่หมองนี้ม,ม,นมันน้ำบ่ไหล สันะทองผู้ทองสวงามเขาเป็นหมากบละสิเป็นห่วงละเป็นห่วงเป็นหมากแล้วทุง่งนาปรังยงมามแรลมาทาอย่างมาเดดพันมืดได้บ้านด,ดูดีออกจากมันมืดแล้วไม่แดดยุ่แต่มืด จริงมาตากแดดตากแดดข่าโควิดบรรยากาศงามเมล็มืดแล้วตะเวนลงละมืดรถตอนตะเวนยังหันโอ้ยแฉ้งสว่างสวายหุ่นระลายหลายในนาปังพุสุดลูกหูลูกตาเลยเงาขนาดพุชไก่ไก่ไก่ แต่เมื่อนี้เรเห็นอันภูเขาเพราะว่าท้องฟ้ามันไม่เปิดท้องฟ้ามันคืมคือฝนจะตกนี่แหละประมาณนี้ท้องฟ้าคืมน,นี่ฝนฝนทำท่าจะตกเมือ่อคืมในต้นเขาให้บ้างต้นเขาก็ต้นเขารุ้นรุนอันรุ้นอันเดี๋ยวคือคนแข่งนี่ะ เี้ต้นเฉะนะต้นเขาเฉะทงนั้นหาต้นเขาใหญ่นะหุ่นสูงคือพลังอันนี้ต้นเขาอันเตี้ยต้นเขากี้คือคนกี้นั่นแต่ทงมีกี้เด้แต่ทงนั้นบรจากทงนะผูททงนั้นเคยงามอยู่ใกล้ๆต้นอันยูคากระถินเท,ทพาไหมเนาะ กระถินเทพากระถินน,นลงไกลกระถินน,นลงทั้งนั้นมันสิเคยงามอยู่เขียวดำปึกมหาใจเอาอนบรรยากาศทอกทุงนากะชิมีเชื้อโควิดอยู่อะมีท้องทุงนาเยมาว่าปันเข่าฟังมาว่าปันเข่าฟังชเชื้อโควิด ไปถั่วได้เขาไป,ไปทั่วเลยต้นเขานี่เป็นอันเป็นอาหารให้คนกินตั้งแต่น้อยจนใหญ่กินเขา่ากินเข่าเบิดหลายเล้าแล้วผูวูดรดก็ดีใหญ่ขึ้นมากิกนเข่าเบิดหลายเล้าล่ะข้าวเป็นเลี้ยงคนทั้งโลกเป็นอาหารเลี้ยงข้ขาวนี่เป็น อาหารหลักของคนกินข้าวข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวยางก็ดิต้องกินข้าวถ้าไม่ได้กินข้าวนี่นะบมมีแห้งทำงานต้องกินข้าวเช้าที่ยังเย็นเพราะว่าอ้าวเป็นอย่างคือบอกกินเมื่อละเถอะหัวละกอกินหลายที่อแต่เช้า,า,าที่ยงเย็นพอมีนิทานนี่หันะ บรรทารนะเทารอกเทารอกนะเซยอ,อยู่สา,าวเทารอกเทารอกบอกนะากาันกินเซยอ,อยู่เอา้าเท่ากระตายบอเท่ากระตายเออคนนะอันนี้คือกันนารกินมือละเทธอเด้ออิ่มทิพย์อิ่มบมนมือนะบ่ะสนใจนั่งเซยอ,อยู่สั่นคนน่ะ เพราะว่าเอ้ากินสามเวลาเรือหากินเองเด้อสามเวลาหากินเออรับเอามิเตแน่ย่างยะนะรับเอาจากเทวดาเทวดาว่าวว่ารับเอามิเตแน่ย่างยากจะตเน่อตดออกเหนือออกเหนือจังใดสายแรงจังไดออกเหงือต่างน้ำเหนือออกต่างน้ำเนาะออกเหนือแล้วค่อยได้ ทำมาหากินจนตายนะต้องทำมาหากินจนตายเท่ากระตายบ่เท่ากระตายต้องทำงานตลอดท่นนิสินสบายเพื่อนบอกว่าอันสบายคีอเทวดาเนาะยิ่มทิพนะบเบาอันนี้เป็นนิทานเบาอันตัต้งแต่เพื้นสมัยยังน้อยพีนน่น,น้องพี่ฟังาะเบากับบ่อันบ่ต่อเนื่องาะลืมนำ้ำ ยันนี้เป็นเป็นลืมเลยนะเป็นเป็นลืมแล้วแต่เอฟซีอย่าลืมสามัญดอนเด้ออันนี้อสามัญดอนกับเรืมเอฟซีคือกันแต่หากลืมนะลืมมันลืมเป็นอยู่บอขี้ลืมอยู่บอหนะไม่ยังกันได้ยังกันดีนะว่าสิแป๊บอันนี้ข้อเข้าไปจกักจะเอาอย่างนะมันลืมนะแล้วว่าสิไปอันสิออกไปทางนูง้นว่าสิแปเอาอย่างอันนี้ก็ลืมอีก กับเขามา no <sim. S 1> คือกัรว่าเสีออกเสาออกเสียออกไปเอาอย่างวะกับเขามาเมื่อคืนเบิ่งโอ้เอานั้นไปถ้าถ้าคิดอันไหนคือเอารถถ้าคิดแล้วบเอามันจะลืมจะอ่านจะเอายังน้ออย่างเนี้ยมีมีเ่อหนึ่งหาแว่นตาหาแว่นตาแว่นตาไปไปใส่น้อแว่นตาหาเมยหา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 แว่นตาไม่นห็นมาเห็นอยู่ในหัวเอาไปคื <Sams. S 2> <ADHD> กัดไว้ช่งหน้าผากนะ <c oughs> ลืมเบ็ดตาวันนี้อันใส่อันใส่แม็กมันหนักกากหนักกากใส่สองอันเมื่อวานนี้ไปอันอยู่อันมอลามเดือนเพ็ญน,นะน่ะไปถ่ายคลิปอยู่หน้าหานใส่หน้ากากไปสองอันวันนี้กามาหงันวันนี้กามาหงันมาหานว่านหน้ากากไปใส่เพราะว่าก,ก็ขึ้นมาเงันเราตีไปอีก มาาดแบดแบดเบิดเรไปสาดแบดสิลงไปหน้ากากู่ใส่เนาะอ,อป้าไปใส่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่คือไ่เห็นหน้ากากหน้ากากอะไปใส่หาหน้ากากเลยแบบมาแล้วไม่เห็นอยู่อันมาแล้วมาไปหามาแปวอ,อันใหม่มาใสา่เอาใหม่มาใสา่เราเห็นมันอยู่ใต้คางเนี่ยมันผยลืมอยู่บ่หน้ากากมันอยู่ใต้คางแต่บันนี้หาแบบ หาว่าอําว่ามันอยู่ใส่นะมันไปใส่บ่เห็ิน,นะแว <laughs> ่นตา,ากันแว่นตาไปไว้นะพางหาแว่นตาโอ้ยอันนี้ก็ดีเนาะอันนี้ก็ลืมเนาะนสิไปเอาหันเอาหนีเหมือนกันเวลาเวลาออกไปทางนองเนาะไปเอาลรไปหอนอไปเอายืนย่างรออยู่กสิมาเอาอยางเนาะสิมายางเนาะอ,อันนี้ก็เท่า แถวหน้าเท่าหลังเลยดิลืมเลยดิลืมนะลืมยังก็ลืมได้เพราลืมขั้นอย่าลืมกินข้าวนะอันนี้ก็ลืมเลยลืมกินข้าวฮอทเส้าฮอทเที่ยงฮอทยำมาเอ้าขึ้ยังบอกกินข้าวโอ้ลืมกินข้าวก่อสี่อันดับทายถ่ายคลิปมาแล้วก็มาโหลดคลิปแล้วก็ไปถ่ายทิกต็อก ท่าที่ด็อกก็ไปโหลดทิกต็อกบันนี้ก็โหลดทิกต็อกแล้วก็ไปโหลดคลิพสองอันกิติมาสาวบ้านดอนแล้วก็ไปโหลดคลิพสองมารวย .com สองยูทูบมีสองสองสองมารวย .com แล้วก็สองกิติมาสาวบ้านดอนแล้วก็ทิกต็อกฮะกิติมาบ้านดอนทีนี้สามอย่างนะบันนี้มาโหลดบัะนี้มาเปิดเพลงใช้ทิกต็อกแล้วก็โหลด เปิดเพลงใส่แล้วก็โหลดทิกต็อก ok. โหลดทิกต็อก ok แล้วมาโหลด YouTube YouTube ช่องกิติมาสามบ้านดอนแล้วไปโหลดช่องมารวยคอมทีนี้เอสเอสสามซองอันนี้หันวันนี้เอสสามซองนี้ซองทีแรกเอสทิกต็อก ok ก่อนเอสทิกต็อก ok แล้วมาโหลดโหลด YouTube โหลด YouTube แล้วก็เข้าไปช่องอันช่องที่สองซองมารวยคอมเอสเอสสามย่างอันนี้ วันนี้คว้าม,มาเบิ่งเวลาอย่าง11นาฬิกา11นาฬิกาเพื่อเชี่ยวแล้วเนะาะ32 S32 เพื่อเชี่ยว11นาฬิกานาฬิกามากินข้าวบ้กนนินข้าวข้าวนี่วันนี้มาตอบตอบแฟนคลับ FC บ้างตอบคอมเมนต์บ้านน้ตอบต่อไป2เปิดเบิ่ง2อ,อันอร่อรยดอกคอมอะไร แล้วก็ซ่องกิติมาสาวบ้านดอน2องมาลวนดคอมหาก็เริ่มเริ่มทำาก็เริ่มเอ็ดได้ผู้ติดตามกันยังบ่หลายแต่ติ๊กตอกนี่ได้ผู้ติดตามได้ผู้ติดตามหลายแล้วกดไลค์กดแชร์ก็หลายแล้วติ๊กตอตกติ๊กตอกนี่ไลายวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์อีกวันนี้พวบวันนี้ประมาณใบสองใบาสามเด้วันนี้เพื่อเสร็จแล้วตอบตอบคอมเมนต์ติ๊กตอกตอบตอบคอมเมนต์อัน อันกิติมาสาบานดอนซ่องยูทูปเพื่อสิแล้วบันี้หันใบสองใบสามแบบนี้แมมือแรงแมมือแรงใบสองใบสามบันี้ใบสามใบสี่ใบห้าลงมาถ่ายคลิปบันี้ลงมาถ่ายคลิปบันี้ถ่ายคลิปแล้วกำเงือเมื่อโหลดทิกตอกอีกบันี้แต่มาโดมีแต่ทิกตอกกับยูทู e เอ็นหันก็เลยลืมเวลากินข้าว ่ายเอาบรรยากาศโถงนาแล้วก็ไปลงทิกต็อกแล้วก็ถ่าย YouTube นำต้นข่าววิว,วแล้วก็เอาเพลงใส่ทิกต็อกบางอันก็เอามาลง YouTube นำ้ำข่ามันอะไรที่มันมีเสียงพินมันมวนก็นเอามาลง YouTube อันนี้ก็เลยมีสามสองก็เลยอันบ่ค่อยว่างบ่ค่อยมีเวลาว่างเลยทำสามสองเรบ่มีเวลาว่าง บันนี้เพราะเพราะว่าเขาเป็นโควิดก็เลยบวตึงเครียดแล้วก็บวซีเรียสนะเพราะว่าว่นน้มีเวลาคิดแต่เวลาอันไปถ่ายคลิปแล้วก็มาโหลดคลิปถ่ายคลิปแล้วก็มาโหลดคลิปมาเอ็ดตอบคอมเมนต์มาอย่างอีกว่มีพอเวลาคิดอย่างอื่นเลยมาเอ็เอดงานสามสองนึงก็คือดึกแล้วน้วอช้าตื่นขึ้นมาไปถ่ายเอาวิวอีกถ่ายเอาวิวมาสาล, YouTube, ลงยูทูบลงทิกตอกอีก โอ้ยแต่ละมือนี่ครับวันนี้นั้นเลยเขาไม่ได้วางก็เลยบ่าถ้าจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นถ้าเกิดอะไรก็เกิดไม่เห็นไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะคนเราเกิดมาก็ต้องตายอยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กันจะเกิดยังไงจะเกิดอะไรขึ้นก็ก็ไม่เป็นไรก็ธรรมดาอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่คิดเยอะไม่เรียดไม่คิดเยอะก็ประมาณนี้ เพรานั้นกะคาแล้วมือนี้คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะของห้ทนกงท่านโชคดีปลอดภัยเด้อคะ่ะรักษาสุขภาพดีๆคะ่ะหลีกเลี้ยงชีสชุมนุมชนและก็ใสหน้ากากคะ่ะขอทุกคนปลอดภัยคะ่ะโชคดีมีใยคะ่ะอย่าลืมกิติมาสาบานดอนเด้อจ้า แล้วก็อันติ๊กต้องหันกิติมาบ้านโดนแล้วก็มารวยดอกคอมค่ะสามช่องนะคะชิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนคะ่ะขอทุกคนโชคดีมีใรัยทวนาการคิดตังได้ตังคิดเงินได้เงินเงินไหลกองทองไหลามาโชคดีกันทั่วหน้าทุกคนนะคะสบายดีบางสูขอบพระคุณมากนะจ๊ะสวัสดีจ้า